ชาวราศีมีนนะครับอ้าวชาวราศีมีนทำบุญทำกุศลในเดือนมกรานี้นะทำในแนวทางไหนทิศทางไหนเนี่ยที่ว่ามันดูแล้วเหมาะสมนะเหมาะกับอารมณ์ของท่านนะครับอ่ะเรื่องแรกก็พูดถึงอะไรชาวราศีมีนเนี่ยเหมาะกับอะไรนะครับทำบุญทำกุศลกับเด็กนะครับ ทำบุญทำกุศลกับเด็กเนี่ยทำแนวทางไหนบ้างนะครับอาจจะเป็นพวก บ้านเด็กกำพร้านี่ก็ได้นะครับหรือว่า ไปในทิศทางเนี่ยเครื่องเรียนเครื่องเขียนนะหรือว่าทุนการศึกษาเด็กก็ได้นะครับเขาบอกว่าทำแล้วเนี่ยแหมอย่างน้อยเนี่ยเริ่มการเป็นผู้ให้นะคุณก็ต้องมีความสุขความเจริญเป็นธรรมดานะครับนะคิงถ้วยนะเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยแหมพอมันมีความสุขมันจะทำอะไรเนี่ยมันก็สะดวกโยธินไปทั้งนั้นเนาะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองพูดถึงอะไรชาวราศีมีนเนี่ยนะจะทำบุญเกี่ยวกับพวกอาหารนะ อ่าหรือว่าพวกขนมขนมนะก็ได้นะครับนะผมก็แนะนำเสมอเนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ออกมาก็เป็นในเรื่องของเลี้ยงพระนะเลี้ยงเพลพระถวายเอ่อถวายอะไรนะ ใส่บาตรนะเออว่ากันไปง่ายๆนะ ก็ลองดูนะครับหรือว่าแหม เดือนนี้เนี่ย จะเอาไปเป็นในเรื่องของ ค่าสงอาพาธนี่ก็ได้นะมันก็ยังอยู่ในโซนที่ว่าเป็นของของกินนะอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เอาไปจำแนกแยกแยะแยกแยะเองนะครับเขาบอกว่าการทำบุญประมาณเนี้ยนะมันจะทำให้คุณเนี่ยเจอเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะไพ่ The Temperance เนี่ยนะครับ ไพ่ Temperance เนี่ยมันพูดถึงการที่ว่าเออคุณเองเนี่ยอาจจะ มีการที่เปลี่ยนแปลงนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะแนะนำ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 อ่ะ ไปสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีมีนนะครับเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะร่วมสร้างโรงพยาบาลต่างๆนานานะครับหรือว่า ช่วย ดูแลสนับสนุนนะพวกคนป่วยอนาถาต่างๆนานาเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลก็จะมีหยอดให้หยอดตุ้งหยอดตู้นู่นนี่นั่นนะก็บอกว่าการให้เนี่ยนะการให้ชีวิตการช่วยเหลือการหรืออาจจะรวมไปถึงเนี่ยการให้เลือดด้วยก็ได้นะครับนะเออเขาเรียกว่าบริจาคเลือดนะครับก็ถือได้ว่าอยู่ในโซนนี้เหมือนกันนะ ก็บอกเลยนะคุณเองเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากหลายทิศหลายทางโดยที่ว่าคุณเองก็จะรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะ เออ ชีวิตเราทำไม ช่วงนี้มันดีขึ้นวะอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเป็นผลเอ่อ จากผลเรื่องของผลบุญต่างๆนานานะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีมีนในเดือนมกราคม สองห้าหกแปดนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยเด้อ